ๆ ภายในมีสล็อตให้เพิ่มแรมได้อีก รองรับการ์ดจอแบบ PCI Express สำหรับผู้ที่ต้องการเล่นเกมหรือทำงานกราฟิก คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะครบชุด ฟังก์ชันครบๆ พร้อมใช้งาน วันนี้แนะนำ Dell Optiplex สามศูนย์แปดศูนย์ เอ็ม ที คุ้มค่าใช้งานได้หลากหลาย รุ่นนี้ CPU เป็น Intel Core ไอ ห้า หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ห้า ความเร็ว สามจุดสอง จิก CPU เป็น Gen สิบ หก Core สิบสอง Thread ประมวลผลรวดเร็ว ติดตั้ง RAM DDR สี่ ขนาด แปด จิก และ SSD M.2 NVMe ขนาด ห้าร้อยสิบสอง จิก ตอบสนองทันใจทั้งเปิดเครื่องและใช้โปรแกรมต่างๆ ภายในมีสล็อตให้เพิ่มแรมได้อีก รองรับการ์ดจอแบบ PCI Express สำหรับผู้ที่ต้องการเล่นเกมหรือทำงานกราฟิก อัปเกรดสเปคได้ตามการใช้งานของลูกค้า ด้านหลังจัดเต็มมีทั้ง HDMI VGA Display Port USB สามจุดหนึ่ง Serial Port เชื่อมต่อได้กับจอทุกรุ่น และรองรับอุปกรณ์เสริมได้หลากหลาย แถมยังมี Wi-Fi และ Bluetooth มาให้ในตัวไม่ต้องเสียบเพิ่ม ในชุดนี้มาพร้อม แอล อี ดี ขนาด สิบแปดจุดห้า นิ้ว รุ่น Dell อี หนึ่งเก้าหนึ่งหก เอช วี พร้อมเมาส์และคีย์บอร์ดครบชุด เครื่องมี License Windows Pro เปิดเครื่องใช้งานได้เลย ทั้งเซ็ตสุดคุ้ม ราคาเพียง แปดพันห้าร้อย บาท ได้ครบทั้งเครื่องและจอเมาส์คีย์บอร์ด รวมถึงสายต่อพ่วง หากต้องการเฉพาะเครื่องก็ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท มีประกันสินค้าให้ สาม เดือน จัดส่งฟรีทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม สั่งซื้อได้ทุกช่องทางทั้ง Shopee Lazada หรือทักไลน์ แอทไซน์ Nice Techno หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด แวะชมเครื่องตัวจริงได้ที่ร้าน Nice Techno Computer ชั้น สาม ห้อง ที ศูนย์ สาม ศูนย์การค้าเซียร์รังสิต เปิดทุกวัน สิบโมงถึง สองทุ่ม Dell Optiplex สามศูนย์แปดศูนย์ คอมดีราคาประหยัด พร้อมใช้งาน พร้อมส่งถึงบ้านคุณ